สวัสดีครับ ก็พลายอ๊อดนะครับ นี่กินมะม่วงอยู่นะครับ ม่วงหวานหวาน นี่นะ โอ้โห ไม่ว่างนะครับ เต็มงวงเลยนะครับ กินหญ้าไปด้วยนะครับ ผู้รักการกินนะครับ หอบหญ้าไปกินไปนะครับ วันนี้เน้นตัวมอมแมมหน่อยนะครับ ฝนตกครับผม ฝนตกนะครับ เล่นโคลนนะครับ นี่เราเอาตะหนึ่งตะกร้านี่เลยครับกล้วยเต็มเลยนะครับผม นี่ก็จะได้กินอิ่มกันนะฮะ นี่ฝนตกนะครับเมื่อกี้ เล่นฝนเล่นเล่นเล่นโคลนมาแล้วนะครับ เต็มตัวเลยนะครับผม เลือกกินได้หญ้าสวยๆนะครับ ดู มะม่วงสวยๆนะครับเหลืองๆหวานๆนะ นี่ ไม่ยอมแตะหญ้าเลยนะ จะกินมะม่วงให้หมดก่อน แน่ ดูดิฮะ โอ้โหเหลือสามลูกสุดท้ายนะครับ นี่หมดแล้ว อ้าวเหลือลูกสุดท้ายนะครับผม จับตะกร้ามาบน จับบนจับลูกมา จับลูกมาบนจับเพ่มาเออนะมาจับมา เอาตะกร้ามาให้พ่อหน่อยเออบนสูง ขอบคุณขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับนะ เอาเลยขอบคุณครับ ครับบอล ขอบคุณนะครับนี่ก็กินหญ้าต่อนะครับผมหมดแล้วหนึ่งตะกร้า นี่ โอเคนะครับนี่คือพลายอ๊อดนะครับชายผู้ที่รักในการกินนะครับแล้วก็ เวลาเขากินนะครับเขาจะชอบในการหอบหญ้าครับไม่ให้ตกพื้นนะฮะ เพราะยิ่งตกพื้นนี่เขาจะเปื้อนโคลนนะครับจะไม่สะอาดนะครับ นี่ต้องบอกว่ารักสะอาดด้วยนะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีนะครับ ดูกันกินนะครับผม นี่ โอเคนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีนะครับผม